สบายดีป่าลุงพบกับสองน้องมิตรป่าลุง สบายดีเอฟ
สวัสดีป้าลุง
ซีทุกท่าน
สวัสดีพี่น้อง มาเก็บข้าวมาเก็บไม่ใช่
มาหา หล่าแมงซ้อนป่าลุงยามแรงๆยามค่ำ
แม่ แรงมาได้มา
ค่ำแรงๆป่าลุง
กันนะพี่น้องเด้อ
ค่ำลงแรงเพิ่นว่า
หากินแรงมาเลย
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่บาลุงเด้อปะลุง
ฝากติดตามช่องแม่บ่าวลุงหน่อยเด้อป่าลุงเด้อครับติดตามช่องแม่บ่าวลุงแน่ เฮาก็ตั้งใหม่ป่าลุง
แม่มาลูก แต่คุณทอดหาโลสับ
สบายดีป่าลุง บ่าวลุงมากันหาคนป่าลุง ได้ขานี่เฮ้ยมันรีบลง
ขาวอยู่เนาะ
นั่นแหละ
ทำนี่แล้วโอ้ยโดนขาย
ก็อ้วน
มาของก็
เฮ้ย
ก็อ้วนอยู่ไหน
มาเยี่ยมแมงซ้อนป่าลุง
แต่ว่ามันอยากลงอยู่เดียว
นะเฮ้ยในตีนเฮ้ย
นั่น
เด่นนั่นนะเด่นนี่มือมาเลย เย็บเย็บซะน้อง น่ะ อือหือถ้ากันมาหลาแมงซ้อนป่าลุง
ขึ้นแล้วบ้าน
เก็บแมงซ้อนป่าลุงเก็บแมงซ้อนเหยียบแมงซ้อนพ่อแม่ทั้งหลังสามตัว ไต่ขึ้นมานั่นก็มี
แค่น้ำเหมือนมึง
อือหือ
ถามลงเลยเออครับ อ๋อตัวใหญ่เลยพี่น้อง
มา
ต้นเท้าต้นเลย
น้องเมดเบาลุงแล้วก็แม่ต้าน้องขีดแม่เบาลุงปะลุง
ไม่เนาะ ถือคอไป
แม่เบาลุงก็เอื้อยของแม่ต้าน่ะปะลุง
เดี๋ยวไปดิไปดู เออเออพยายามมันใหญ่มาละแม่เก็บไปเพื่อนนะ
ได้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เด้อ
เด้อว่าใหญ่แม่ใหญ่มาลามันซ่อนกันเด้อ
ลายแมงซ้อนนะท่าน
นั่นตัวบางใหญ่
พุ่นน่ะ
นั่นในตีนมาผิด
ป้า ในร้ายเติบเลยปะลุง
เอาก่อน
ฮักกันมาบนที่สองนี่ก็
แม่น
นั่นขึ้นอยู่เลย
สองคู่ได้บ่แม่นคู่เดียวได้
สองคู่ส่วนทั้งแม่บอลุงกับแม่นบอลุง
แม่นน่ะขึ้นมาเป็นโต๊ะอ้วน โอ้
แมทก็กว่า
ย่านแม่ซ้อนบ่ขึ้นดอกแม่สิต้นเต็มคนอ่ะเนี่ย
ขึ้นให้กว่ายังเนาะ
อย่าบุลงยองเยอะ ให้เยอะเยอะ
ว่าได้ใส่อันตีนเล็กมาเลย
มามาพี่
ใส่ตีนเล็กมาเลยรับรอง
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ไม่ได้ตี
นั่นขึ้นแล้ว
ได้หอนไม้ ไม่เหยียบไม่เข้าได้หอนไม้อยู่
อืม หน่อไม้เห็นผ่านตาบ่ได้
ขึ้นเมื่อไหร่ ใส่ไข่ก็เอา
เติบแล้วป้าลุง
สองคู่
อุ้ยโตอีกแล้ว
อืม
อือหือ
โอ้โหตอน
เด็กขึ้นมาแล้วตอน
ตัวดำใหญ่เลย
อุ้ย
ใช่ไปไป
ไป วิธีหาก็บ่ยากดอกป้าลุงมีแต่สาน้ำขึ้นมาใส่แล้วก็เหยียบ
หาเก็บแมงซอน
เหยียบป้าลุง อือหือ มาเก็บกันเด้อป้าลุงเด้อ มวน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 
ผมมาเก็บก็มากินก็ได้ อ้าวหมอมาเก็บก็มากินก็ได้ว่าซั่นน่ะบ่ลุงว่ะ
พอได้หลายเติบแล้วป้าลุง
เนี่ยลุงเอาอย่างนี้
ได้หลายเติบแล้ว
ได้เลยนะ ขนาดคนมากินก็ยังดีใจ คนมากินน้ำก็ดีใจ เดี๋ยวให้มันแตกมันจะขึ้น
แต่กี่ช่วงทางใดทางใดก็สิไป
ทางนั้นก็สิไป
หลายโพด
อ้าแต่ว่าลุงมาจักทางช่วง แต่บ่ทันน้องคิดบ่
เรียนไปทันไม่โซน
แต่ซ้อมันแล่นไว้ได้บ่ลูก
อืม
แล่นตั้งกับผู้เลยได้
กินได้จ้ะ กินได้จ้ะจะท่านน้องผิดอยู่เด้อ
แท้ตีน้องคิดก็ไปตอนนี้เนาะ
นี่
คนติดคนเก่ง
เอ๊ะ
ปัดโถปัดโถ
สองสามมือที่นี่
มันซ่อนอยู่ในก้นผู
จ้าง
เอา
ซักมาซักมา
นี่นี่นี่
อย่างเดียวเลย
นี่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 โอ้โห ไม่ทำแล้ว ทำนี่แล้ว คือยังไงนะ
มันหอมได้ตอนนั้น ตอนคุด
ปลาก็มีลูก โอ้
ขึ้นมาสิถอยหลังลง เดินหน้าแล้วยิ่งถอยหลังอีกนะ แม่งดี
มาเจอ มาเจอคนหอนถอยหลังสิ มันก็โป๊กกัน มาจ้ะ
เบิ่งนะป้าลุง เพิ่นน่ะสองคู่ป้าลุง นี่อยู่อยู่ ร้ายไต่แล้ว
ใครขี่ไว้บนน้องเพชร
มาแป๊บเดียวนะ
ไว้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  บ่ไว้ซ้
โอ้โหไม่ถูก ขึ้นเลยขึ้นเลยพี่พี่ชะใส่ทักครูพี่ลูก เอา ชักขึ้นเลย
ำนานนานๆคิด ทำไม่ได้
อ่ะลงมาเลย อ่ะ
มีเท่าไหร่ใส่ทั้งหมดโอ้ my god
อ๋อตอนนั้นไม่คิด
ลืมเบิด
ทักขึ้นมาเลย
อือหือ ข้างหลังข้างหลัง
แค่ไหนมันก็มีเบิด
มันได้สิมีของแถวๆโอ้
ทักขึ้นมาเลย
โอ้ น้องมีอันตราย
อ่า
หมดเลย
มันจะช่วยเลย
คุณแล้วจะโดดเลยอ่ะลูก
ไม่คิดนะแม่
ท่านอะไรน้องคิด ท่านอะไรท่านอะไร
โอ้ my god
มาก็
ฮอนฮอนฮอน
โอ้โหนะคะ น้องมี
ทำได้
ห้องขนาดปลุงจุดแรดนะ
กระดับกระดับ
และลายเสือในช่วงใช้สิหนาวอยู่ป่ะ
เนาะ ที่น้องมันมา
ฮะ
ที่น้องมาอีกมา
นั่น เย็บเย็บน้องคิดทัดตีนกันนะ
อืม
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 นะ
ครบ
ครบเขียนเต็มเลย มาอีกมา
อ๋อ
บัวโดดใส่รถเลย
อืม
ได้ได้ได้
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไม่มีไม่มี
ได้เมื่อแล้วได้เมื่อแล้ว
บ่เห็น
แรดอีกบาทที่สอง
ยัง
เสียงน้องมีแดดน้ำปะลุง ได้เอาอยู่น้ำ
เลิก
ไม่ลงไหล
อ่าน้อง
ขนาดมันทะเลาะคือกูได้อะ
น้องมิดน้องมิดฮ้อนนี่รีบลงเลย
ตะปาดีนว่าซะ ผู้
ไปเลยไปเลย
ผู้ เห็ดเหื่อยผู้ โอ้ โห อันตรายหน่อย เบิ่งมองไม่ว่าซั่นปะลุงเอ้ย
ตอนนี้สระน้ำขึ้นมาอีกปะลุง
ไอ้อยู่ร้านหนึ่งกับพ่อรู้
<coughs> เอาอีกล้านนี่ก็พ่อสัน
แม่งจัด
เดี๋ยวไปแลดน้ำอีกก่อนปะลุง
เต็มคุชอง
ยังห่อนอยู่ตอนนี้
มันขึ้นมา
เกือบเต็ม
นี่มันขึ้นมาบ่เลือดเต็มอันเนี้ยบ่ เกือบเต็มน้องคิดอันเนี้ย
ใครจะไป
ถ้าจะเบรกอยู่ อ๋อน้องคิดน่ะอ้ายสิชาน
แสดงว่า คือเบรกมันแค่เติร์ดตัวเบรกอยู่ เอ๊ะนายถ่วนกับอุ้ย ที่ตาตาสีหนาเนี่ยหานี่หน่อยสิ
เด็กบ่รู้เพลงเติบ
ป้าตะบก
ได้ เต็มหนัง เต็มหน้าน้องคิดไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้ my god
เดี๋ยวนะเหยียบ
ไอ้เกิดมันก็ยังเกลียด
โอ้ยจะเหยียบบ่ลงเหรอ
เดี๋ยวมันก็ลง
มันน้อยพอบอก ครับเลย
วัน
นี่
ยังขึ้นได้นะ
อืม มาถ่ายบ่ใส่สีก็ได้
สรุปผลงานปะลุง
จังสี่
พอ
คุณน่ะ
พอกินแล้วปะลุง อยู่พี่อาจจะบ่เห็นปะลุงเอ้ย
แต่งสิบอก
เป็นไรเลย
ทางสีกับทางสี
มานี่น้องเมย์ก็จะได้ขอลาละปะลุงคลิปนี้กินมาพอกันไหมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเมย์เด้อปะลุง
อย่าลืมกดไลค์รัวๆนะจ๊ะ เอฟซีทุกทุกค่ะ แม่นช่องแม่ตาน้ำเด้อจ้า อย่าลืมกดเข้ามาหับดูหับชมหลายๆเด้อจ้า กดไลค์รัวๆเลยจ้า
เด้ปะลุง แมงซอน
แล้วส่งน้ำมันก็กัน
สองคู่ปะลุงใช้สีกินเบิดหรือบ่แล้ว
แม่น
มากินน้ำกันเด้อปะลุงเด้อ
โอ้ อย่าลืมมากินเด้อ
อย่าลืมมากินน้ำกันปะลุงเพราะว่าหลายเติบปะลุง
ทางใส่คุณมันพอดีคง มาลานน้องซอง
ไปแล้ว สบายดี
เรื่องใครได้กับน้องซอง